มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ข่าวแรกที่เราจะมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ไปที่โทรศัพท์มือถือของแบรนด์ Realme บ้าง หลายๆคนเอ๊ะ Realme เปิดตัวมือถืออีกแล้วหรอนะครับ อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งแหละที่เตรียมจะเข้ามาขายในไทยในชื่อว่า realme C12 ครับโทรศัพท์มือถือน้องเล็กสุดรุ่นใหม่ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อย รุ่นนี้จะมีแบตที่จุมากขึ้นนะครับถึง 6,000 มิลลิแอมป์คาดว่าจะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในเร็วๆนี้ realme C11 และก็ realme C15 คือโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนราคาประหยัดรุ่นล่าสุดจากค่าย Realme เขาและมีการเปิดตัวไปไม่นานนี้นะครับแต่ในเร็วๆนี้เรากำลังจะได้เห็นโทรศัพท์มือถือ realme C12 ถึงล่าสุดนะครับได้ผ่านการรับรองในหลายประเทศแล้ว แล้วก็กสทช.ในบ้านเราก็ผ่านการรับรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย จากข้อมูลที่คาดว่าตัว realme 12 นะครับจะเป็นสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นที่มีสเปคอยู่ระหว่าง realme C11 และ realme C15 โดยหน้าจอจะเป็นความละเอียด HD+ นะครับมีรอยบากติ่งทรงหยดน้ำและจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio G35 เหมือนกับ C11 และ C15 ขณะเดียวกันข้อมูลบางเว็บไซต์นะครับก็มีปรากฏยืนยันว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะให้แบตเตอรี่มา 6,000 มิลลิแอมป์โดยมีกำลังการชาร์จนะครับอยู่ที่ 10 วัตต์หรือ 5V 2A นั่นเอง ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้แต่ในตอนนี้เนี่ยได้ผ่านการรับรองแล้วที่ประเทศไทยนะครับ เพราะงั้นเร็วๆนี้แหละเราคงจะได้เห็น Realme ประเทศไทยเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้กันนะครับ
Endless fun. Realme smartphone. Dare to leap.
ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับ จะพูดถึงตลาดโทรศัพท์มือถือจอพับได้เนี่ยหลายๆคนนึกถึง Samsung Galaxy Z Fold 2 นะครับ ล่าสุดนะครับแหล่งข่าวออกมาเพิ่มเติมว่าโทรศัพท์มือถือจอพับได้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่ Samsung เป็นเจ้าเดียวนะครับพอล่าสุด Google เริ่มพัฒนาโทรศัพท์มือถือเรือธงของเขาอย่าง Pixel 6 และโทรศัพท์มือถือจอพับได้เป็นที่เรียบร้อย คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปี 2021 ครับ แม้ว่า Google นะครับเพิ่งจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อย่าง Pixel 4a ไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ แล้วก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่อย่าง Pixel 5 ด้วยที่ถูกเปิดเผยออกมา แต่ล่าสุดนะครับก็มีข่าวถึงรุ่นต่อยอดและอย่าง Pixel 6 ไปจนถึงโทรศัพท์มือถือ Flexible Pixel นะครับหรือสมาร์ทโฟนจอพับได้ของ Pixel ที่ถูกเปิดเผยออกมาด้วยทางสื่อต่างประเทศแห่งหนึ่งนะครับได้รับข่าวที่มาในลักษณะของเอกสารนะครับซึ่งภายในเอกสารเนี่ยได้มีการกล่าวถึงชื่อของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อย่าง Pixel 5 พร้อมมือถือรุ่นราคาประหยัดอย่าง Pixel 5a รวมถึงอุปกรณ์ปริศนาที่กำลังพัฒนาอยู่ทั้งหมดถึง 3 ตัวด้วยกันครับ โดยแหล่งข่าวคาดการณ์ว่าอุปกรณ์ใน codename ต่างๆ นี้เนี่ยจะได้แก่ Pixel 6 Pixel 6 XL แล้วก็โทรศัพท์มือถือจอพับได้ ซึ่งอุปกรณ์ทั้ง 3 รุ่นนี้กำหนดการการเปิดตัวจะอยู่ในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปี 2021 ครับ ข้อมูลจากแหล่งข่าวเนี่ยยังสอดคล้องกับอีกแหล่งข่าวหนึ่งด้วยในชื่อว่า CNET นะครับ ที่เคยเปิดเผยออกมาเมื่อปี 2019 ว่า Google กำลังพัฒนา Pixel แบบพับได้อยู่ในขณะนี้ อีกทั้งนะครับหัวหน้าทีม Pixel ในตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้ด้วย แล้วก็มีการยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่อนาคต Google จะมีการผลิตโทรศัพท์มือถือจอพับได้ออกมาให้เราได้ใช้กันในอนาคตอีกครั้งหนึ่งสำหรับแฟนๆ Pixel นะครับและสเปคในเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่มีอะไรหลุดออกมาเท่าไหร่นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมมากมายกว่านี้เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันครับและทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคลิปเราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย